สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเลือกเครื่องวัดความยาวที่เหมาะสมนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับในหน้าที่ ห้าสิบสอง นี้นะคะ ก็จะให้เลือกเครื่องวัดความยาวที่เหมาะสม ในแบบฝึกหัด เก้าจุดสาม นะคะ เรื่องการเลือกวัดความอ่าการเลือกเครื่องวัดความยาวที่เหมาะสม ข้อหนึ่งโยงเส้นจับคู่ ข้อหนึ่งเนี่ยเป็นความยาวของโต๊ะประชุม เราจะเลือกเครื่อง วัดความยาวได้ เราก็อาจจะเลือกนะคะ สายวัดชนิดตลับก็ได้นะคะ หรืออาจจะเลือกไม้เมตรก็ได้นะคะ ข้อสอง ความกว้างของกล่องดินสอล่ะคะ ใช้อะไรวัดได้บ้างคะ อาจจะเป็นไม้บรรทัด นะคะ แล้วความยาวของเตียงนอนล่ะคะ ใช้อะไรวัดได้บ้างคะ สายวัดชนิดตลับแล้วก็ไม้เมตร แล้วถ้าเป็นความยาวของกบเหลาดินสอล่ะคะ เราก็จะใช้ไม้บรรทัด แล้วถ้าเป็นความยาวรอบต้นไม้ล่ะคะ เราก็อาจจะใช้สายวัดตัวให้ทำการสังเกตนะคะว่า ถ้าสิ่งของที่เราจะวัด มีขนาดใหญ่ พอสมควรนะคะ เช่นโต๊ะประชุม เตียงนอน เราก็จะใช้สายวัดชนิดตลับหรือว่าไม้เมตร แต่ถ้าเป็นของเล็กๆที่มีขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปนัก เช่นกล่องดินสอ กบเหลาดินสอแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ไม้บรรทัด แต่ถ้าเราต้องการวัดสิ่งของที่มีลักษณะ รูปทรงที่เป็นกลมโค้งอะไรลักษณะแบบนี้นะคะ คือไม่ได้เป็นตรงๆ เราก็อาจจะต้องใช้สายวัดตัวนะคะ เพื่อที่จะ ให้ อ้อมหรือว่ารอบสิ่งของนั้นได้ แล้วก็จะได้รู้ว่ามีความยาวเท่าไหร่ นะคะ คำตอบอาจจะมีได้หลากหลายแตกต่างจากนี้นะคะ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างคำตอบให้ดูนะคะ สำหรับในหน้า ห้าสิบสอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในการเลือกเครื่องวัดความยาว อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ